สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะไปเที่ยวกันนะครับไปดูดอกบัว เราจะมีคนพาเที่ยวนะครับเราไม่ได้ไปหลงตัวเองนะครับ ไว้เจอกันที่สวนนะครับสวัสดีครับ
전방에 사고 다발 주의 구간입니다.
กำลังไปนะครับ มาชม เดินรถไปตามถนน โอ้
전방에
สวยงามตามท้องเรื่องนะครับคนงานมานี่
4.8m.
เราจะไปเที่ยวกัน นี่ที่ท่องเที่ยว บรรยากาศ สวยมาก ท้องฟ้าสวย นะครับ
전방에
ตอนนี้ 4:10แล้วนะครับ1 ชั่วโมงแล้วนั่งรถมานะ
급커브 지역입니다.
แล้วดูบรรยากาศนะครับ บรรยากาศสวยงามตามท้องเรื่องกับนักเดินทางที่ประจรลงเท้าเราจะเดินต่อไปแต่ไม่ได้เดินนะครับเรานั่งรถ <laughs> นอนด้วยนะครับไม่ได้นั่งนะครับนอนด้วยนะครับนี่สบายสบายนะครับวันนี้เรามีบริการ
전방에 급커브 지역입니다.
<laughs> สบายสบายนะครับนั่งรถชมวิว ธรรมชาตินะครับธรรมชาติจากเกาหลีนะจ๊ะ ไว้เจอกันใหม่นะครับใกล้ถึงแล้วจะถ่ายดูต่อ <laughs> บ๊ายบาย ตามถนนเนี่ยเราจะเห็นโรงงานเยอะมากเลยนะครับ
전방에 급커브 지역입니다.
โรงงานเยอะจริงๆที่ไหนก็มีแต่โรงงานนั่นนะครับสำหรับเกาหลี ประเทศเขาที่ เขาพัฒนา เป็นอุตสาหกรรมนะครับประเทศเขา ภูเขาก็เยอะมากเลยนะครับ อีก 2-3 เดือนนี้ก็จะเป็นฤดูใบไม้ เปลี่ยนสีนะเราก็จะได้ ถ่ายคลิปใหม่ให้ดูกัน ดูครับเขาทำบันไดกันดินสไลด์ลงมาจึงพาขึ้นไปข้างบน น่าดูชม ตัวนี้
전방에 야생동물 출현 지역입니다.
เป็นสะพาน รถ
전방에 안개 지역입니다.
เรากำลังจะเดินไป เราจะเดินไปที่ไหนไปติดตามชมกันได้นะครับใน YouTube วันนี้ เรามาเที่ยวกันที่ไหนเรายังไม่รู้ ร้อนฮะเราต้องมาหาลมก่อน ร้อนชิบหาย โอ้โห อ๋อมีที่จักรยานด้วย เช่าจักรยานด้วยนะครับที่เที่ยว บรรยากาศ เราจะเดินไปทางไหน รีบมาเดินมาก่อนเลยร้อน นี่เราจะไป นะครับรอบๆบริเวณตรงนั้นเป็นที่เช่าชุดเนาะ ตรงนี้ที่เช่าชุดนะฮะเราไปเช่าชุดเกาหลี แต่ง นี่เรามาเดินเที่ยวกันนะครับดอกไม้สวยงามมากนะพาไปชม นี่เรามาเดินเที่ยวชิวๆนี่ถ่ายรูปอย่างนี้นี่ เราจะเดินทางนี้ รู้สึกว่าเราจะไม่เกรียมไหม <laughs> โอ้ย ตายแน่เลยร้อน ที่ไหน เดิน บริเวณนี้จะมีรถจักรยานให้เช่ากันด้วยนะครับที่เกาหลี จักรยานให้เช่า เออ จำได้เยอะ อ๋อตรงนั้นที่เราเดินเข้าไปใช่ไหมตอนนี้เขาล้อมหมดแล้ว อันนี้มีตั๋วเลยเหรอ อันนี้ก็อะไร ตั๋วอะไร
ตัวเข้าไปเที่ยวข้างใน
เหรอมันต้องได้ซื้อตั๋วเหรอ
ตะกี้บ่ได้ซื้อเลยเดี๋ยวนี้คือได้ซื้อ
ถาม
โอ้ย
ก็จะขี่รถไง เราเดินไง เออนี่ชาไง เราเดินไงไม่ต้องซื้อไง งั้นก็ต้องมาซื้อตั๋ว แต่ก็
아니야
อันนี้เป็นหลุมฝังศพ ของใครนี่ของใครหลุมฝังศพคุยหน่อยสิ
บ่รู้จัก คืออ่านแน่ของ
โอ้โหร้อนชิบหายเลย อุ้ยมีตัก
เอาไปยืนเหรอ
เดี๋ยวพี่ถ่ายรูปนะนี่
ตั๊กแตน
ตั๊กแตน ไป ตอนนี้เราจะถ่ายรูปตั๊กแตน เข้าไปสิ
ไม่เอา ร้อนตาย
คนเยอะมาก โอ้ตายแล้ว ใส่เสื้อแขนสั้นมาด้วยนะฮะ เพื่อผู้ชมโดยเฉพาะเลยนะครับวันนี้กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ โอ้โห โอ้ย โอ้ย ร้อนจริงๆเฮ้ย ร้อนจริงจัง ทำอะไรเนี่ย คนร้อนเลยนะครับ คนก็เยอะ คนก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับวันนี้ เราเห็นร่มไม่ได้ครับเราต้องแวะก่อนนะครับท่านผู้ชม เออมีต้นด้วย มีหมากด้วยอ่ะ ดู เห็นนะครับ ต้นอะไรเนี่ย หมากด้วยนะ เป็นนางแบบให้น้อย เอ๊ะเป็นนางแบบให้ถ่ายรูปเนี่ย ร่มเนี่ย หัวจังชิน ร้อนชิบหาย อันนี้แล้วนี่เขาเรียกอะไรนะเตาเผาเหรอ
เสาส่องดาวเฮ้ยบ้านส่องดาว
บ้านสองดาวนึกว่าเตาเผา <laughs> เผาถ่าน ดอกไม้สวยงาม
ดอกทานตะวันที่ตายหมดแล้ว
นู่นไงมีดอกหนึ่งอยู่นู่นน่ะจุ่มหนึ่ง นู่นนะมีจุ่มหนึ่งอยู่นู่น ตรงนี้สวนดอกไม้นะฮะเราไม่ได้เข้าไปดู เราก็เลย ไปไกลเหลือเกิน สองเท่าไม่เป็นนางแบบให้เราก็เลยไม่ได้ถ่ายรูปนะครับวันนี้ รถท่องเที่ยวนะ
เอาเมื่อกี้นี่เขาอันนี้อ่ะไอ้ ที่เราที่เสียตังค์
เออใช่ใช่ อันนี้ที่ชมดูหนังใช่ปะ ข้างในนะ อันนี้ต้องซื้อตั๋วเข้าไปเหรอไม่ต้องซื้อ
ดอกไม้มันเหี่ยวมาแล้วไอ้ มันตายหมดแล้วดอกไม้
อ่ะถ่ายให้หน่อย ถ่ายให้หน่อย ไปทางนี้ก่อนนี่นี่เขาเรียกว่าหอดูดาวนะใช่หรือเปล่าวะ มันก็ไม่แน่ใจ มันจะดูไง สมัยเกาหลี ระบบวางน้ำ ดอกไม้ก็ไม่สวยเท่าไหร่ครับ ใช่ เราต้องหลบมุมร้อนที่บ้าน
ไม่อ้วนแต่ยังบ่ฮ้อนเลย
สวย ทานตะวันของผมก็ร่วงโรยหมดแล้วนะครับ นู่นนะดอกนู่นนะ
มันบ่มีแล้วอ้ายหมดแล้ว มาอีกบาทนี่มา
ตอนนี้เราก็ได้คลิปเลยนะ
โอ้มันฮ้อนโพดอ้าย
มันร้อนจริงๆ
ต้องให้อายก่อน
ใช่จริงๆเดี๋ยวเดินถ่ายรูปไป ร้อน